หอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ เป็นหอสมุดสถาบันอุดมศึกษานะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษา อาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยนะคะ และรวมทั้งชุมชนด้วยนะคะ การปฏิบัติภารกิจของหอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ นอกจากจะให้บริการทรัพยากรสารสนเทศ สื่อความรู้ในลักษณะต่างๆ ในรูปแบบต่างๆแล้วนะคะ เรายังมีภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภารกิจในการผลิตสื่อ นะคะ ความรู้ต่างๆ เพื่อจะถ่ายทอดไปสู่ผู้ใช้บริการต่อไปได้นะคะ ดังนั้น โดยเฉพาะความรู้ที่อยู่ในลักษณะของความรู้ของบุคคลนะคะ ความรู้ที่อยู่ในตัวของบุคคล ซึ่งเรามองว่าตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ซึ่งเป็นเป็นความรู้ที่อยู่ในลักษณะที่เป็นความรู้ที่บอกว่าเป็นความรู้ฝังฝังลึกนะคะ ฝังลึกที่อยู่ในตัวบุคคลเนี่ยค่ะ บางครั้งถ้าไม่ได้รับการถ่ายทอด มันก็จะสูญหายไป ดังนั้นในวันนี้นะคะหอสมุดก็มีความยินดีนะคะ ที่เราได้เชิญวิทยากรซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่มีความรู้ทางด้านการทำแป้งข้าวหมาก ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณแม่ของท่าน แล้วก็คุณยายของท่านอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ถ้ามองว่าแป้งข้าวหมากในในสมัยปัจจุบันนะคะ มีคนทำก็ถือว่าน้อยแล้ว ดังนั้นหอสมุดก็มีความยินดีที่เราจะได้ได้รับการถ่ายทอดจากท่าน แล้วก็สามารถเอาไปเผยแพร่ในรุ่นต่อๆไปได้นะคะดังนั้นวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณคุณยายจารีดวงสุวรรณนะคะ ซึ่งคุณยายจารีเนี่ยค่ะเป็นคนจังหวัดสงขลานะคะ เป็นคนบ้านน้ำกระจายจังหวัดสงขลา ท่านมีความรู้ทางด้านนี้มาตั้งแต่สมัยสาวๆต้องว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ท่านได้ทำเป็นประจำนะคะ แล้วก็ได้ทำเป็นส่วนหนึ่งก็คือทำไปทำบุญบ้าง ทำไปขายบ้างนะคะ แล้วก็ได้สั่งสมความรู้เหล่านี้มา ซึ่งมองว่าเป็นความรู้หรือเป็นภูมิปัญญาของไทยที่ควรจะเก็บรักษาไว้แล้วก็ให้ลูกหลานได้ใช้ต่อไปในอนาคตนะคะ วันนี้นะคะแป้งข้าวหมากที่คุณยายจะมาสาธิตให้พวกเราได้ชมกันนะคะ แล้วก็จะได้ถือว่าเป็นสื่อความรู้ที่จะเอาไปใช้งานกันต่อไปได้ด้วยนะคะ แป้งข้าวหมากนะคะ เด็กสมัยใหม่หรือคนสมัยใหม่อาจจะไม่ค่อยได้รู้จักกันนะคะ แป้งข้าวหมากถ้าทางจังหวัดสงขลาเราเรียกกันว่าลูกแป้งนะคะ แล้วก็ทางปัตตานีนะคะเขาเรียกกันว่าตาแปง อาจจะมีหลายที่หลายชุมชน อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันไป แต่ที่ได้ยินก็มีอยู่ สองสาม ชื่อนี้นะคะ ในการทำวันนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่คุณยายเตรียมมานะคะ เป็นวัสดุหรือเครื่องเครื่องปรุงในการทำแป้งข้าวหมากนะคะ จะมีมีไม่กี่อย่างนะคะ อันดับแรกก็คือเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมคะคุณยาย เป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียวอาจจะเป็นข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวก็ได้แล้วแต่ว่าใครชอบอย่างไรนะคะ หรืออาจจะเอามาผสมผสานกันก็ได้นะคะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ ก็ที่ใช้วันนี้คุณยายทำก็คือหนึ่งกิโลนะคะ สัดส่วนก็คือหนึ่งกิโล นะคะ ตัวสำคัญเลยค่ะในการที่จะได้แป้งข้าวหมากออกมาก็คือ อันนี้ตัวยีสต์นะคะหรือตัวเชื้อในการที่จะหมักทำเป็นแป้งข้าวหมากได้ ทางจังหวัดสงขลาเราเรียกกันว่าลูกแป้งนะคะ จะมีหน้าตาเป็นเป็นเม็ดๆนะคะ แล้วก็เวลาทำเนี่ยค่ะ คุณยายจะต้องเอามาบดเมื่อกี้คุณยายบดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะบดให้ละเอียดนะคะ ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลนะคะ ใช้ลูกแป้งหรือตัวเชื้อเนี่ยค่ะหนึ่งเม็ดตามที่เห็นเมื่อกี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งซึ่งมองว่าเป็น เครื่องปรุงที่สำคัญนะคะ ถ้าจะมองกันก็คือเป็นน้ำเปล่าหรือที่เป็นน้ำสะอาดนะคะ น้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดตัวนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับในการทำแป้งข้าวหมากของคุณยายเลย เพราะแป้งข้าวหมากถ้าให้นุ่มให้อร่อยเนี่ยต้องมีใช้น้ำตรงนี้ เดี๋ยวจะได้ดูกันว่าเอามาใช้ทำอะไรนะคะ นั่นคือส่วนผสมนะคะ อันนี้นั่นคือส่วนหนึ่ง ทีนี้ขอแนะนำอีกส่วนหนึ่งเป็นอุปกรณ์นะคะ เป็นต้องบอกว่าเป็นวัสดุในการที่จะใช้ห่อหลังจากแป้งข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา ใช้โรยเรียบร้อยแล้วก็จะมีนะคะ มีใบตองนะคะ เป็นใบตองหรือใบกล้วยเราเรียกกันก็คือใบตองนะคะนำมาตัดแต่งให้มีลักษณะที่สวยงามเพื่อเตรียมการห่อได้นะคะ อันที่สองก็คือ ใบมะพร้าวนะคะ ตัดออกมา อันนี้ใช้สำหรับเป็นตัวคาดในการตอนที่เราจะห่อแป้งข้าวหมากให้ออกมาในหน้าตาที่สวยขึ้นนะคะ แล้วก็มีมีไม้กลัดนะคะ ก็คือก้านมะพร้าวเอามาตกแต่งทุกอย่างถ้าเราสังเกตนะคะ ภูมิปัญญาเนี่ยค่ะ เราจะเอาสิ่งที่เป็นธรรมชาติมาห่อ ซึ่งสมัยก่อนนะคะ ถ้าให้มันอร่อยจริง ๆ คุณยายเคยเล่าให้ฟังว่านอกจากจะใช้ใบตองเนี่ยค่ะ มันจะมีใบไม้นะคะ ที่เขานิยมใช้ในสมัยโบราณก็คือเขาเรียกว่าใบทัง นะคะ อันนี้ตอนนี้หายากแล้วนะคะ ใบทังเราสามารถเอามาใช้ได้ แล้วจะทำให้กลิ่น ของแป้งข้าวหมากเนี่ยหอมหอมกว่าการใช้ใบตอง แต่ตอนนี้หายากนะคะ ก็โอเคนั่นคือส่วนหนึ่ง ทีนี้ วิธีการปรุงนะคะ คุณยายได้ได้นึ่ง
เดี๋ยวนี้
นึ่งข้าวเหนียวนะคะหนึ่งกิโลนะคะ ใช้เวลาเท่าไหร่คะคุณยายคะ
ยี่สิบห้านาที
อ่านึ่งข้าวเหนียวในช่วงแรกนะคะ เราจะนึ่งข้าวเหนียวสองสองสองช่วง ช่วงแรกนึ่งข้าวเหนียว ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้รู้สึกจะได้เวลาแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะเอาข้าวเหนียวที่ นึ่งแล้ว ยี่สิบห้า นาทีนะคะ จุดนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะสำคัญที่สุดคือเคล็ดลับเนี่ยค่ะ เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวหมากของคุณยายอร่อย นะคะ แล้วก็เป็นเป็นที่โด่งดังกันนั่นคือส่วนหนึ่งลองดูนะคะว่าคืออะไร คุณยายจะเอาข้าวเหนียวนะคะ ที่นึ่งไป ยี่สิบห้า นาทีเรียบร้อยแล้ว นะคะ มาเทใส่ในกะละมังนะคะ หรือภาชนะ ที่สะอาดนะคะ เพื่อที่จะ เอาน้ำสะอาดที่คุณยายเตรียมไว้ก็คือสองถ้วยนะคะข้าวเหนียวหนึ่งกิโลจะใช้น้ำสะอาดอยู่ที่ประมาณสองถ้วย นะคะสองถ้วยนี้นะคะ เอามาทำอะไร เอามาซาวกับข้าวเหนียวที่นึ่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นาที นะคะ ตรงนี้ค่ะคุณยายบอกว่าเป็นเคล็ดลับในการทำให้ข้าวเหนียวนุ่มและอร่อย นะคะ ค่อยๆ ใช่ไหมคะ ค่อยๆเท เทน้ำให้ทั่ว แล้วก็ คน ให้ข้าวเหนียว นะคะ กับน้ำ ผสมกันให้พอเหมาะนะคะ ซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกก็คือจะเป็นการช่วยให้ ข้าวเหนียวมีความนุ่มนะคะ หลังจากใช้น้ำ ซาวน้ำ ถ้าภาษากลางเราเรียกภาษา ที่เป็นทางการเนี่ยเราเรียกซาวน้ำ แต่ถ้าชาวบ้านเขาเรียกกันว่าอะไรนะคะ หลบน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นคำที่ภูมิปัญญานะคะ ชาวบ้านเขาใช้กันก็คือหลบน้ำ แล้วแต่ชุมชนนะคะว่าเขาจะใช้อย่างไรนะคะ แสดงว่าที่คุณยายให้สูตรก็คือข้าวเหนียวหนึ่งกิโลน้ำก็ประมาณสองถ้วยนี้นะคะ ที่จะใช้ในการ ผสมในช่วงแรกนะคะ อย่างที่บอกก็คือข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ เวลานึ่งนี่จะนึ่งสองช่วง ช่วงแรกนึ่ง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ พอได้เวลาแล้วก็เอามาเติม เอามาซาวกับน้ำที่เตรียมไว้นะคะ และเดี๋ยวคุณยายจะเอาข้าวเหนียวที่ซาวน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ กลับไปนึ่งใหม่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับคุณยายคะ
ยี่สิบห้านาทีค่ะ
อ่า อีก ยี่สิบห้า นาทีนะคะ อีก ยี่สิบห้า นาที อันนี้คือข้าวเหนียวที่คุณยายผสมกับน้ำที่เราเรียกกันว่าซาวน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่กลับไป ในลังถึงนะคะ กลับไปที่เดิมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนึ่งต่อ ไฟที่ใช้ในการนึ่งเป็นยังไงคะคุณยายคะพอปานกลาง
ปานกลาง
นะคะปานกลางนะคะ ไฟที่ใช้ก็คือปานกลางนั้นหลังจากนี้เดี๋ยวอีก ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราจะมาดูว่าข้าวเหนียวที่นึ่งตามเวลา เรียบร้อยแล้วก็คือ ยี่สิบห้า ก็เป็น ห้าสิบ นาทีเนี้ยจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ รอสักครู่นะคะ ข้าวเหนียวนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เรา นึ่ง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็เอามาซาวน้ำ แล้วก็เอากลับไปนึ่งใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ ข้าวเหนียวหลังจากเราเอาไปนึ่งใหม่อีก ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็เอามา ใส่ถาดหรือภาชนะนะคะที่ แบนๆก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ เอามาเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้ข้าวเหนียว นะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือเอาข้าวเหนียวที่เรานึ่งซึ่งมันยังร้อนอยู่นะคะ เอามาเกลี่ยเพื่อที่จะให้ข้าวเหนียวรอให้ข้าวเหนียวมันเย็นนะคะ รอให้เย็นนะคะ เพราะหลังจากข้าวเหนียวเย็นแล้วเราก็จะใช้ยีสต์หรือว่าตัวเชื้อนะคะ หรือเราเรียกกันว่าลูกแป้งเนี่ยค่ะ เอามาโรยอีกทีนึง เวลาเราเอาข้าวเหนียวมาเกลี่ยนะคะ คุณยายบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องให้ เต็มพื้นที่ของถาดก็ได้นะคะ เพียงแต่แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้ขนาดของความหนาของชิ้นนะคะ ที่เราจะเอานำไปห่อนะคะ มันขึ้นอยู่กับตรงนั้นด้วย ข้าวเหนียวก่อนที่จะเอามานึ่งเนี่ยค่ะ เราต้องแช่ไว้เท่าไหร่นะคะคุณยาย
ไม่เกินสามชั่วโมง
อ๋อ สามถึงห้าชั่วโมง แสดงว่าต่ำกว่าสามชั่วโมงไม่ได้นะคะ นั้นก็คืออยู่ในช่วงที่ สามถึงห้า ชั่วโมงนะคะ มันก็จะได้ข้าวเหนียวอย่างที่เราเห็นก่อนหน้านี้ แล้วก็นำมานึ่งนะคะ ซึ่งการนึ่งก็คือนึ่งเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงแรก ยี่สิบห้า นาที แล้วก็นำมาซาวน้ำ นะคะ ถัดมาก็หลังจากนั้นก็เอาไปนึ่งใหม่ แล้ว เอาอีก ยี่สิบห้า นาทีก็กลับมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นั้นเมื่อเสร็จในขั้นตอนตรงนี้ก็คือเรารอให้แป้งข้าวให้ให้ข้าวเหนียวนะคะ ที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ รอให้เย็น ซึ่งเย็นตรงนี้คุณยายบอกว่าจะต้องเย็นเย็นโดยธรรมชาติ คือเย็นโดยเนื้อของของข้าวเหนียวเอง เราอย่าใช้พัดลมนะคะ หรือใช้ความเย็นอันนี้ไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ นั่นคือ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเรารอรอให้ข้าวเหนียวเย็นก่อนนะคะ เราอาจจะมาเตรียมอุปกรณ์วัสดุนะคะ ในการห่อก็คือ ใบตองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เตรียมตัดแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราจะทำแป้งข้าวหมากเนี่ยค่ะ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เราควรจะเตรียมก็คือ วัสดุการห่อเราควรจะเตรียมไว้ก่อนนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นมิฉะนั้นเวลาเราแป้งข้าว ข้าวเหนียวที่เย็นแล้วเนี่ยต้องรอนาน นะคะ ไม่งั้นรอนานกว่าจะวัสดุจะพร้อมเนี่ยค่ะ มันอาจจะทำให้มันไม่อร่อยนะคะ นั่นคือส่วนหนึ่ง ทีนี้วิธีการที่ทำตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นวิธีการทำให้วัสดุการห่อวัสดุห่อของเรานะคะ สวยงามนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งที่คุณยายทำอยู่ก็คือขนาดของใบตองอะค่ะต้องใช้สองขนาดนะคะ เป็นขนาดใหญ่กับขนาดเล็ก นี้เวลารองก็คือเราจะต้องเอาขนาดเล็กเนี่ยค่ะ มาคว่ำไว้แบบนี้นะคะ คุณยายบอกว่าที่ไม่ใช้ใบเดียว เพราะว่าถ้าใช้ใบเดียวเนี่ยเวลาเราห่อมันจะไม่เป็นทรงและไม่สวยนะคะ นั้นประเดี๋ยว ข้าวเหนียวเย็นแล้วเราโรยหน้า ยีสต์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่า วัสดุของคุณยายที่คุณยายเตรียมแบบนี้มันจะ รูปแบบการห่อออกมาแบบไหนถึงได้สวยนะคะเป็นลักษณะที่คุณยายบอกต้องเป็นเป็นเทคนิคเหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะที่บอกก็คือตัวยีสต์ก็คือ ลูกแป้งนะคะที่ที่ที่บอกว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่าลูกแป้งตัวเชื้อหัวเชื้อเนี่ยค่ะก็มีลักษณะแบบนี้นะคะข้าวเหนียวหนึ่งกิโลใช้หนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็มา บดให้ละเอียด ทีนี้พอบดบางครั้งมันอาจจะยังไม่ละเอียดนะคะ เทคนิคของคุณยายก็คือต้องใช้กระชอนนะคะ ในการล่อน เพื่อให้ผงของเชื้อเนี่ยค่ะของยีสต์เนี่ยค่ะโรยได้ทั่ว นะคะ แล้วก็มันจะไม่จับเป็นก้อนนะคะ นั่นคือเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่คุณยายจะใช้ในการทำแป้งข้าวหมากของคุณยายนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของ ตัดเป็นชิ้นนะคะสำหรับที่จะห่อนะคะ ก็มันแล้วแต่ว่า ขนาดของห่อนะคะ เราต้องการที่จะให้ห่อเล็กหรือห่อใหญ่ ทีนี้ก็ เมื่อชิ้นได้ชิ้นพอเหมาะที่ต้องการจะห่อก็นำมาห่อได้เลยนะคะ อันนี้เวลาคุณยายทำมักจะใช้สองชิ้นนะคะต่อหนึ่งห่อ เพื่อความเหมาะสมเวลาคนจะรับประทานได้พออิ่มพอดีอะค่ะ อันนี้สายคาดที่ใช้นี่ถ้าเป็นสายคาดค่อนข้างเล็กนะคะ สั้นเนี่ยก็สามารถห่อได้เพียงห่อเดียว ถ้าสายคาดยาวก็สามารถห่อได้สองห่อได้นะคะ อันนี้แล้วแล้วแต่นะคะว่าเราเรามีขนาดของสายคาด ซึ่งได้จากวัสดุธรรมชาติก็คือ ใบมะพร้าวนะคะ แสดงว่าอย่างคุณยายบอกว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำทั้งหมดนะคะ จะต้องแห้งสนิทก็คืออย่าให้เปียกน้ำเพราะมันจะมีผลกับ การทำให้ มีปฏิกิริยากับ ข้าวเหนียวที่อยู่ในห่อนะคะ มันอาจจะเปรี้ยวได้ก็คือเสียน่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ถ้าจะว่ากันแล้วในลักษณะของงานภูมิปัญญานะคะ ค่ะ อันนี้ก็ เป็นผลผลิตนะคะ สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายก็คือห่อแป้งข้าวหมากเรียบร้อย แป้งข้าวหมากที่ได้อันนี้ก็ได้สามสิบเอ็ดห่อนะคะ ก็คือหนึ่งกิโลนะคะข้าวเหนียวหนึ่งกิโลจะได้แป้งข้าวหมากที่เราห่อเรียบร้อยแล้วนะคะสามสิบเอ็ดห่อก็คืออยู่ในช่วงประมาณสามสิบห่อแล้วก็หลังจากนี้เราก็เอาแป้งข้าวหมากทั้งหมดเนี่ยค่ะ วางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ไว้สองคืน หลังจากนั้น ก็รับประทานได้เลยนะคะ นี่เป็นผลงานค่ะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเราได้ จัดการความรู้นะคะ เป็นการจัดการความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาไทยนะคะ ที่มีตั้งแต่โบราณโบราณมานะคะ เรื่องของการทำแป้งข้าวหมากนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณยายจรีดวงสุวรรณนะคะ ซึ่งเป็นสูตรของจังหวัดสงขลานะคะ ที่กรุณามาถ่ายทอดความรู้ให้กับ ห้องสมุดที่จะเผยแพร่องค์ความรู้เหล่านี้ต่อไปในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ